โอ้โห มันน่าจะพอแล้วมั้งตัวเนี้ย
ก็เมื่อเช้าไม่ได้กิน
อ๋อ
ก็เริ่มตอนแรกก็กลางวัน ลดกลางวันก็เหลือเช้าเย็นตอนนี้เช้าไม่กินแล้ว
อืม
ก็จะค่อยๆลดตีอย่าเพิ่งหักดิบ
ใหญ่แล้วเว้ย
ตัวใหญ่แล้วอะ
เสริมนมเสริมนมครับ โอ้โห กาบร้อน อ้าว แบ็คเฮดเราไปดมตัวนั้นอีกแล้ว เอาท้องแล้วไม่ใช่หรือ ยังได้กินอะไรอีก เนี่ย หนุ่มน้อยแล้วเนี่ย ตัวนี้แบ่งนะครับผมนะสำหรับแบ็คเฮดตัวนี้นะครับผมแบ็คดอปเปอร์หัวดำหนุ่มน้อย
ใหญ่นะ
เอ้ยหัวพันใหญ่เลยแหละดูแม่ก็ดีโครงสร้างใหญ่เรียบร้อยนะครับผม
ใหญ่ไวมาก
ใหญ่เลยล่ะ นี่ครับอนาคตไกลขนสั้นนะครับเงียบกิ๊บเลย เรียบร้อยนะครับ โอ้โหไปนู่นแล้วอ้าวคอมเมนต์มาถามไถ่กันได้ที่เบอร์โทรนะครับโทรมาคุยกันได้ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก อ๋อชุดนี้ เป็นไรกันนี่ร้อน อืมต้องแอบให้กินเลย ลูกใครอ่ะ กี่เดือนแล้วนะ อ๋อ สองเดือน โอ้ ร้อนจัด กินดี ต้องช่วยกับทุกตัวเนาะ ที่จริงแม่มีนะไปช่วยจะได้แข็งแรงไว โอ้โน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 ทีมไก่แจ้ โอ้ยเยอะจัด เยอะจัดเยอะจัดทีมไก่แจ้นะครับผม ออกไปเอาแกะมีที่ไหนมีที่นั่นอ่ะนี่ ลูกจะกินนมแล้วลูกให้ลูกกินนมมั่ง ลูกให้ลูกกินนมมั่ง กวนแม่จะกินนม กวนแม่มัน ลูกให้ลูกกินนมมั่งแล้ว ไม่ยอมลูกลูกกินนมได้ไงอ่ะ อย่างสวย อ้าวนู่นไอ้ตัวนู้นลูกใครนอนมันกระสอบอ่ะ
ไหน
แกะนู่น
ไอ้ไอ้นั่นกระทิงไง
โอ้ นี่ไปชนอะไรมาหัวเปื้อนเนี่ย หัวดำหมด พอพันเราร้อยครับ โอ้โห ก้มหน้าร้อน ตามตามโอ้โหร้อนจัดนอน
จ๋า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 
ลูกใครเดี๋ยวเขาจะทับมาเนี่ยร้อนมากเนี่ย นอนแม่งๆอยู่เนี่ย นอนอยู่หลังพ่อพันแบ็คเนี่ย
ไอ้นั่นน่ะเนี่ยลูกไอ้เยิงนั่นแหละ
โอ้โหนอนอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาทับเรียบร้อยเลย อากาศมันร้อน ดูแพะดิเลี้ยงง่ายสุด โอ้โหสู้ สู้ร้อนจริงๆ เรามีสายพันธุ์แบ่งปันนะครับผมนะทั้งแพะทั้งแกะสามารถโทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก มีแบ่งปันสายพันธุ์ทั้งแพะทั้งแกะนะครับผมเนาะ เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงนะครับ โอ้โหกินดี
คอดำไปไหนวะ